Kingdom Ashin of North ตอนพิเศษของ Kingdom ที่ต่อยอดสู่เรื่องราวเบื้องหลังของสมุนไพรคืนชีพ Netflix ปล่อยตัวอย่างของ Kingdom Ashin of North ผีดิบคลั่งบัลลังก์เดือดอาชินแห่งเผ่าเหนือ ตอนพิเศษของซีรีส์ซอมบี้ยุคโชซอนอันโด่งดังอย่าง Kingdom นำแสดงโดยจีฮยอง พัคบยองอึน ซึ่งปักหมุดฉายอย่างเป็นทางการวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมนี้ Kingdom Ashin of North จะเป็นตอนพิเศษที่เผยถึงเรื่องราวเบื้องหลังของสมุนไพรคืนชีพ อันเป็นจุดเริ่มต้นของมหาพิบัติที่แพร่ขยายไปยังทั่วโชซอน และเรื่องราวเกี่ยวกับตัวละครใหม่อย่างอาซิน แน่ใจว่าในตอนพิเศษนี้จะพาผู้ชมไปพบกับจอนจีฮยอนที่รับบทเป็นอาชินวัยผู้ใหญ่ ตัวละครที่ทิ้งปมค้างคาใจว่าเธอเป็นใครในตอนท้ายของซีซั่นสอง ร่วมด้วยคิมจีอา นักแสดงเด็กที่ฝีมือน่าประทับใจไว้ในภาพยนตร์ The House of Youth หรือ มิสเตอร์ Black และรับบทจากอาซินวัยเด็ก ซึ่งถึงพัคฮยองอึน ที่กลับมาแสดงฝีมืออีกครั้งกับบทบาทของมินซีรก ผู้นำกองทัพบัญชาหลวงผู้ที่ช่วยเหลือองค์รัชทายาทอีชางในการปกป้องจากเหล่าผู้ติดเชื้อให้หลุดพ้นจากในวัง สำหรับคลิปตัวอย่างพิเศษที่ปล่อยออกมานี้ เปิดเป็นเรื่องด้วยอาชินในวัยเยาว์ที่กำลังถือคบเพลิง มุ่งหน้าเข้าไปในถ้ำมืดทะมึน ด้านในถ้ำนั้นเธอค้นพบสัญลักษณ์แปลกๆ บนก้อนหินพร้อมด้วยสมุนไพรคืนชีพอันลึกลับ ก่อนจะมีข้อความแสดงว่าการปลุกคนตายให้ฟื้นคืนชีพมีราคาต้องแลก และนั่นคือจุดเริ่มต้นสุดระทึกของโรคระบาด และเดินทางของสมุนไพรอันคืนชีพที่เติบโตได้ในภูมิภาคทางเหนือ ก่อนจะสร้างความหายนะยังแผ่นดินโชซอนนั่นเอง Kingdom Ashin of North เป็นผลงานของผู้กำกับคิมยอนซุก จาก Kingdom ซีซั่นแรก ร่วมกับนักเขียนอย่างคิมอึนอี ที่ฝากฝีมือในบทสองซีรีส์ที่ผ่านมาก่อนหน้านี้ ติดตามชมเรื่องราวกำเนิดของภัยพิบัติอันเลวร้ายใน Kingdom Ashin of North พร้อมกันในวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมนี้ในช่อง Netflix นะคะ